สวัสดีนะครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการ The Truth ความจริงแห่งชีวิตนะครับ รายการของเรานะครับจะนำพระวจนะคำของพระเจ้ามาสู่คุณผู้ฟังนะครับ เพื่อที่คุณผู้ฟังจะสามารถดำเนินชีวิตที่มีชัยชนะ ในพระเยซูคริสต์ได้นะครับ คุณผู้ฟังครับ เพราะว่าถ้อยคำของพระเจ้าทรงพระชนอยู่ และเป็นถ้อยคำที่มีพลานุภาพ เมื่อคุณได้ยินถ้อยคำของพระเจ้า มันก็จะมีสิ่งที่เรียกว่าเต็มไปด้วยพลังที่เกิดขึ้นมาจากข้างใน ในความคิดในจิตใจของคุณผู้ฟัง และพระวจนะพระเจ้านะครับ ก็จะทำให้ความกลัว ความกังวล ความรู้สึกหมดหวัง ความสับสนเนี่ยถูกขับไล่ออกไปจากจิตใจของคุณ แต่ ก็จะมีความเชื่อเกิดขึ้นมา ความเชื่อเนี้ยจะทำงานในจิตใจของคุณนะครับ และนี่ก็คือเหตุผลที่สำคัญที่จิตใจของเราจะต้องเชื่อมต่อกับถ้อยคำของพระเจ้าในทุกๆวันนะครับ ในวันนี้เนี่ยนะครับ ผมอยากจะให้คุณผู้ฟังนะครับ ได้ดูในข้อพระคัมภีร์ที่มีความสำคัญมากเลยนะครับ ก็ให้เรามาดูด้วยกันนะครับ ใน พระธรรมโรมบทที่ 6 ข้อที่ 11 นะครับ พระธรรมโรมบทที่ 6 ข้อที่ 11 นะครับ ได้กล่าวเอาไว้ว่า เหมือนกันเช่นนั้นแหละ ท่านทั้งหลายจงถือว่าท่านได้ตายต่อบาป และมีชีวิตสนิทกับพระเจ้าในพระเยซูคริสต์นะครับ ถ้าเราเข้าใจความหมายของ ข้อนี้จริงๆนะครับ เราก็จะเห็นว่าข้อนี้เนี่ยมีพลังในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเรา ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมอยากจะย้ำกับคุณผู้ฟังอีกครั้งหนึ่ง คือเมื่อคุณตอบรับหรือคุณเชื่อในพระเยซูคริสต์เนี่ย มันไม่ใช่เรื่องของการที่คุณมาเข้าร่วมกับศาสนาใหม่ ก่อนที่สิ่งต่างๆจะเกิดขึ้นในโลกฝ่ายธรรมชาติ เมื่อคุณเชื่อในพระเยซูคริสต์มันจะมีบางอย่างที่มีพลังนะครับ เป็นพลังของคุณที่ คุณเคยถูกแยกออกจาก พระวิญญาณของพระเจ้าครับ แต่ตอนนี้เมื่อคุณเชื่อในพระเยซูคริสต์เนี่ย ตอนนี้ คุณได้ถูกนำกลับมาเพื่อเชื่อมต่อกับ พระวิญญาณของพระเจ้าอีกครั้งหนึ่ง ก่อนหน้านี้โดยการไม่เชื่อฟังของอดัมเนี่ย มีผลลัพธ์ทำให้วิญญาณของคนทุกคนรวมถึงของคุณด้วย ได้ไปเชื่อมต่อกับแหล่งที่ผิด แต่ตอนนี้ โดยการเชื่อในพระเยซูคริสต์วิญญาณของคุณได้กลับมาเชื่อมต่อกับพระเจ้าผ่านทางพระเยซูคริสต์แล้วนั่นเองนะครับ นั่นก็คือความเป็นจริงที่เกิดขึ้นในโลกฝ่ายวิญญาณเมื่อคุณตัดสินใจเชื่อในพระเยซูคริสต์เมื่อคุณมีความเข้าใจในความจริงที่เรียบง่ายตรงนี้ มันก็จะมีผลกระทบว่าคุณจะดำเนินชีวิตคริสเตียนในแต่ละวันอย่างไรนั่นเอง หรือว่าคุณจะตอบสนองต่อปัญหาที่จะเกิดขึ้นอย่างไรนะครับ ให้เราดูในข้อนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับบอกเอาไว้ว่าท่านทั้งหลายจงถือว่าท่านได้ตายต่อบาปแล้ว คุณผู้ฟังครับอย่างแรกที่ผมอยากจะให้คุณได้เห็นก็คือคำว่าบาปในข้อนี้จริงๆแล้วเนี่ยโดยไวยากรณ์เนี่ยมันเป็นเอกพจน์ครับ นั่นหมายความว่า ข้อนี้ไม่ได้พูดถึงการกระทำหลายๆ ครั้งที่เป็นการกระทำที่เรียกว่าความบาป แต่ความบาปตรงนี้ได้พูดถึงความบาปดั้งเดิม ที่ได้เกิดขึ้นตั้งแต่แรก ซึ่งมันเป็นความบาปที่เป็นแหล่งของความบาปทั้งหมดนะทุกประเภทเลยนี่คือเหตุผลที่ว่าบาปในข้อนี้จึงเป็นบาปเอกพจน์นะครับ ก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับที่เราจำเป็นที่จะต้องเข้าใจความหมายของบาปตรงนี้ก่อนก็คือความบาปดั้งเดิมขอเรียกเป็นอย่างนี้แล้วกันความบาปดั้งเดิมตรงนี้เนี่ยนะครับคือหมายถึงเป็นบาป ที่เป็นอันเดียวเป็นเอกพจน์ แต่เป็นแหล่งหรือเป็นต้นกำเนิดของสิ่งชั่วร้ายทั้งปวงในโลกใบนี้เป็นแหล่งของความกลัว เป็นแหล่งของความรู้สึกหมดหวังด้วยแล้วก็เป็นแหล่งของความพ่ายแพ้เป็นแหล่งของความขัดสน ความยากจนเป็นแหล่งของความเจ็บป่วยเนี่ยแหละมาจากบาปต้นบาปดั้งเดิมตรงนี้ เพราะว่าก่อนที่ความบาปจะเข้ามาในสวนเอเดนคือในชีวิตของมนุษย์คู่แรกนะจริงๆแล้วเนี่ย ไม่มีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นเลยนะลองคิดดูนะครับวิญญาณของอาดัมนั้นน่ะได้รับการเชื่อมต่อจากพระเจ้าอยู่ตลอด ได้รับการเชื่อมต่อกับพระพรของพระเจ้าตลอด แล้วก็ได้รับการเชื่อมต่อกับชีวิตสันติสุขของพระเจ้าเชื่อมต่อกับทรัพยากรทั้งหมดของพระเจ้าเชื่อมต่อกับพระพรของพระเจ้านะครับ แต่ก็เพราะว่าเมื่ออาดัมได้ ยอมก้มหัวให้กับการโดนหลอกของมารซาตานมันก็จะมีสิ่งที่เรียกว่าบาปอะที่เรียกว่าบาปดั้งเดิมอะ ที่ผมอธิบายไว้ว่าเป็นความบาปที่เป็นรูปเอกพจน์นั่นแหละได้เกิดขึ้น มันก็คือเหมือนกับเป็นพลังทางฝ่ายวิญญาณนะครับเมื่อเกิดความบาปเกิดขึ้น มันก็มีความตาย เกิดขึ้นตามมา มีความพ่ายแพ้ความรู้สึกหมดหวังความกลัว การซึมเศร้าเกิดขึ้นตามมา ซึ่งจริงๆในสิ่งเหล่านี้ไม่เคยเป็นแผนการของพระเจ้าที่จะให้ มนุษย์เนี่ยมาพบเจอกับสิ่งเหล่านี้เลย ดังนั้นโดยผ่านทางการล้มลงของอาดัมนี่แหละ นะครับ ความบาปเหล่านี้ ก็เริ่มที่จะเข้ามา แล้วก็ ครอบงำเหนือชีวิตของมนุษย์ ก็จึงไม่มีมนุษย์คนไหนที่จะสามารถช่วยเหลือตนเองให้หลุดพ้นจากความบาปที่เป็นเอกพจน์คือความบาปดั้งเดิมตรงนี้ได้เลย แล้วอย่างหนึ่งนะครับที่ความบาปเนี่ย จะทำกับชีวิตมนุษย์ก็คือมันจะดึงให้ชีวิตของคนตกต่ำลง แล้วความบาปเหล่านี้ก็จะนำสิ่งต่างๆซึ่ง ตรงกันข้ามกับพระประสงค์ของพระเจ้าพระประสงค์ที่มีแผนการอันดีให้กับชีวิตมนุษย์เนี่ยความบาปเหล่านี้จะทำในสิ่งที่ตรงกันข้าม ทีนี้แล้วพระเจ้าทำยังไงครับ พระเจ้าจึงได้วางแผนการไถ่ นะการไถ่ออกมา จากการตกเป็นทาสของความบาปดั้งเดิม ผ่านทางพระเยซูคริสต์พระบุตรของพระองค์นะครับพระองค์ได้พระบิดาได้ส่งพระบุตรก็คือพระเยซูคริสต์เนี่ยของพระองค์ลงมา ไม่ใช่เพื่อมาให้หลักการกับเราในการปฏิบัติ ไม่ใช่มาสอนให้เราเป็นคนดี ไม่ใช่เพื่อมาให้ศาสนาใหม่กับเรา พระเจ้าทรงส่งพระบุตรของพระองค์ลงมาเพื่อมาปราบ ความบาปดั้งเดิมอันเนี้ย ที่กางเขน แล้วก็ไถ่มนุษย์ให้หลุดพ้นจากอำนาจของความบาปดั้งเดิมที่เป็นเอกพจน์ตรงเนี้ยที่กางเขน ความบาปทั้งหมดของเราก็เลยไปตกอยู่กับที่พระเยซูคริสต์ คือในความเป็นจริงแล้วเนี่ยพระคัมภีร์ได้บอกว่าพระเยซูทรงบาปเพื่อพวกเรา คุณเห็นไหมครับว่าความบาปตรงนี้เป็นแหล่งของความชั่วร้ายทุกอย่างเลย เราสามารถที่จะบอกได้ว่าเมื่อพระเยซูคริสต์ทรงปราบความบาปที่กางเขนนั้นพระองค์เองก็ได้ปราบทุกอย่าง เลยนะครับที่มันเป็นบาปเล็กบาปน้อยหรือเป็นผลที่รวมอยู่ในความบาปดั้งเดิม ซึ่งมันก็รวมถึง พระเยซูก็ได้ปราบความกลัวความซึมเศร้าความเจ็บป่วยความยากจนความสับสนหมดหวัง คือสิ่งที่ไม่ดีทั้งหมด รากฐานความชั่วร้ายสิ่งที่ไม่ดีในชีวิตของคนทุกประเภทได้ถูกปราบไปหมดแล้ว พร้อมกับบาปต้นบาปดั้งเดิมนะครับแล้วเกิดอะไรขึ้นเมื่อเราเชื่อในพระเยซูคริสต์ลักษณะความบาปนี้ที่มันเหมือนกับแบบจะดึงเราเอาไว้ ก็จะถูกถอนออกไปจากชีวิตของเราและนี่ก็คือเหตุผลที่ข้อพระคัมภีร์ได้บอกเอาไว้ว่าเราได้ตายต่อบาปแล้ว ตายต่อบาปไปแล้วนะครับ อะไรคือตาย ตรงนี้ตายก็คือหมายถึงถูกแยกออกไปจากความบาปอะ ในความหมายในข้อนี้ก็คือเมื่อเราเชื่อในพระเยซูคริสต์วิญญาณของเราก็เลยถูกแยก ออกจากความบาป ดั้งเดิม และอะไรที่มันเป็นลูกน้องของความบาปดั้งเดิมเนี่ยถูกตัดขาด ออกไปจากชีวิตเราเลย และในตอนนี้อำนาจของความบาปก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะควบคุมเหนือชีวิตของเรา อีกต่อไป คือในพระคริสต์เราตายจากบาปแล้วซึ่งหมายถึงอำนาจของความบาปไม่สามารถที่จะควบคุมเหนือชีวิตของเรา ความรู้สึกหมดหวังความเจ็บป่วยความขัดสนความกลัวความเศร้า สิ่งต่างๆเหล่านี้จริงๆแล้วไม่มีอำนาจใดๆในชีวิตคุณอีกต่อไปเพราะสิ่งเหล่านี้ได้ถูกตัดขาดออกไปจากชีวิตคุณแล้ว แต่ในความเป็นจริงก็คือคุณเองจำเป็นจะต้องเห็นตัวเองในลักษณะตามความเป็นจริงนี้ด้วยนะครับ คุณจำเป็นที่จะต้องเชื่อในความจริงแล้วคุณตัวคุณเองเนี่ยก็ต้องเหมือนกับระลึกมีจิตสำนึกถึงความเป็นจริงแบบนี้ตลอดเวลา แล้วมันก็ยังมีคำที่สำคัญในข้อนี้ด้วยนะครับได้บอกเอาไว้ว่าถือว่าท่านได้ตายจากบาป คำว่าถือว่าเนี่ย ในภาษากรีกดั้งเดิมนะครับคำว่าถือว่าเนี่ย มันเป็นคำพูดในลักษณะที่ใช้ในทางคำนวณ หรือว่า ใช้ในทางบัญชีทางคณิตศาสตร์คือคำว่าถือว่าเนี่ย คือ หลังจากมันหมายถึงนี้ครับหลังจากที่คำนวณเบ็ดเสร็จเรียบร้อยเนี่ยก็เลยสรุปออกมาว่าอย่างเงี้ย สรุปเลยไม่รู้ละตอบอย่างเงี้ย ในความหมายตรงนี้ก็คือเรามองดูในความเป็นจริงของข่าวประเสริฐมองดูในสิ่งที่พระเยซูคริสต์ทรงทำให้กับคุณมองดูว่าตอนนี้สรุปคำนวณออกมาแล้วอะ คุณเนี่ย หลุดออกจากอำนาจความบาปแล้ว นะครับแบบคุณน่ะเป็นใครแล้ว ในพระคริสต์อย่างที่พระคัมภีร์เปิดเผยกับคุณ คือหลังจากที่มาดูหมดละ ไม่รู้ละ สามารถสรุปได้แบบนี้ สรุปด้วยความมั่นใจแล้ว คุณก็รู้ว่าในพระคริสต์เนี่ย สรุปได้เลยว่าคุณตายหรือแปลว่าถูกแยกออกจากความบาปแล้วจบ และความบาป ก็ไม่มีอำนาจใดๆในชีวิตของคุณอีกต่อไปแล้ว และถ้าความบาปไม่มีอำนาจ นะครับจบอำนาจลง นะครับ สิ่งชั่วร้ายอื่นๆก็ต้องถูกสรุปไปด้วยไม่มีอำนาจในชีวิตของคุณเหมือนกันนะครับในฉบับการแปลเล่มหนึ่งนะครับได้บอกว่าให้คุณถือว่าตัวเองเนี่ยตายจากบาปแล้ว เราจำเป็นต้องเห็นว่าตัวเองตายจากบาปแล้ว ถ้าตายจากบาปบาปก็มาล่อลวงเราไม่ได้นะครับ คือเราต้องคิดให้ตรงกันกับความจริงในพระคัมภีร์ตอนนี้ และเมื่อมีสิ่งชั่วร้ายต่างๆเข้ามานะครับในชีวิตของคุณมาต่อต้านมาล่อลวงเราก็จำเป็นต้องรู้ว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ย ไม่ว่ามันจะเข้ามาเวลาไหนยังไงด้วยวิธีใดก็ตามคุณต้องบอกว่าเข้ามาเนี่ยมันไม่มีอำนาจอะไรเลยในชีวิตของคุณเพราะว่า มันไม่มีอำนาจอะไรเหนือเราอีกต่อไปแล้วโดยผ่านทางพระเยซูคริสต์ ไม่มีอำนาจอะไร จะหลอกล่อเราได้ ดังนั้นนะครับ ในวันนี้นะครับ ไม่ว่าคุณจะต้องเจอกับเรื่องอะไรก็ตาม ให้คุณคิดจำไว้เลยว่า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะมีอะไรอยากจะเข้ามาทำลายชีวิตของคุณจริงๆแล้วมันไม่มีอำนาจแล้ว ให้คุณถือว่าคุณได้ตายจากบาปแล้ว ตายจากความยากจน จากความสับสน ความกลัว ตายจากความเครียด ความซึมเศร้า แต่ตอนเนี้ยคุณมีชีวิตขึ้นมาใหม่ในพระเจ้า คุณได้กลับมาเชื่อมต่อกับพระพรพระเจ้า คุณได้กลับมาเชื่อมต่อกับสันติสุขของพระเจ้า แล้วก็กลับมาเชื่อมต่อกับชีวิตของพระเจ้า นั่นแหละคือตัวคุณตัวตนที่แท้จริงเลยนะครับ ให้เราคิดแบบนี้เชื่อในความจริงแบบนี้นะครับ เอาละครับ ให้เรามาอธิษฐานด้วยกันนะครับ พระบิดาแห่งฟ้าสวรรค์ วันนี้ลูกขอขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับชีวิตใหม่นะครับ ขอบคุณพระองค์ที่ลูกได้เป็นคนใหม่เอี่ยมแล้ว จากข้างในความบาปไม่มีอำนาจใดๆเหนือชีวิตลูกอีกต่อไป เพราะว่ามันมีชีวิตที่ยิ่งใหญ่กว่า คือชีวิตของพระเยซูคริสต์ที่อยู่ภายในลูก และในขณะนี้ลูกก็ประกาศอย่างกล้าหาญว่าสิ่งต่างๆที่เข้ามาในชีวิต เพื่อที่จะทำลายชีวิตลูกไม่มีอำนาจใดๆในชีวิตของลูกอีก ลูกประกาศถึงชัยชนะในพระนามพระเยซูคริสต์ที่จะเกิดขึ้นในวันนี้ และพระบิดาลูกขอถวายพระเกียรติทั้งสิ้น แด่พระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน ขอบคุณผู้ฟังนะครับที่ติดตามรายการของเรา The Truth ความจริงแห่งชีวิตนะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าความจริงที่ทางรายการได้นำเสนอในวันนี้จะปลดปล่อยให้คุณและให้คุณได้ทราบความจริงนะครับ ว่าคุณได้พ้นจากอำนาจความบาปทั้งปวงแล้ว เราจะกลับมาพบกันใหม่ในครั้งต่อไปของรายการนี้นะครับ สำหรับวันนี้ขอพระเจ้าอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกๆท่านนะครับ สวัสดีครับ